สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพ้อๆกับอ้อมอ้อมคือเก่าแล้วเนาะค่ะน้องมื้อนี้อ้อมอ้อมพาพี่พาน้องพา FC ทุกๆคนนะคะ มาชมวิวด้านหลังนะคะด้านหลังก็เป็นหมู่บ้านที่อ้อมอาศัยอยู่นะคะ อันนี้ก็สิย้อนสอนแหน่จักหน่อยย้อนสอนแสงอาทิตย์นะคะบ่เป็นหยังนะคะบ่มีตำรวจจับเนาะ <laughs> อันนี้ แต่ว่าบ่ได้มานั่งอยู่ซื่อๆเด้ นี่เอาอันนี้มานำจ้านี่คืออะไรจ้านี่คือ เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง อันนี้คือ ของหวาน สาคูนะ <laughs> ต้มสาคูนั่นเองมากินนะคะกับมีแค่ถั่วดำนะคะถั่วดำถั่วแดงที่อยู่ด้านในนี่แค่นั้นเนาะเดี๋ยวเฮามาแกะข้างในเลยจ้ะ เฮามากินของหวานกับชมธรรมชาตินำกันจ้า ก็สิได้ยินเสียงเลื่อยเครื่องแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นทำงานเนาะ ตัดไม้ตัดต้นไม้ไปจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ค่ะ ใส่ขวดโหลมามันจังบ่เหี่ย <laughs> นี่จ้าหน้าตาเป็นจังซี่ นี่จ้า เพื่อได้ถ่ายรูป ใส่แว่นตาดำกันแนมบ่ค่อยเห็นปานใด <laughs> แสงแดดจ้าจ้ามื้อนี้มากินนำกันจ้า อันคำแรกแหกหมานให้พี่ให้น้องให้ FC ทุกคนนะจ้ามาค่ะ น้ำบ่ค่อยมีดอกจ้า ถูกดูดไปหมดแล้ว <laughs> หิมะ เซาตกแล้วจ้ะ แต่ก็ยังละลายบ่หมดเลยจ้ะ ด้านหลังนี่แต่ว่าอันในกล่องนี่อาจจะแนมบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะเดี๋ยวจะหันไปให้เบิ่งซ่าๆ อยู่เทิงภูเขานะจ้ะมีอยู่จ้ะบ่ทันได้หมดปานใดเนาะ อันนี้ก็คือ บรรยากาศรอบๆ หมุนหมุนหมุน อย่าเวียนหัวเด้อคันเวียนก็หายาดมยาหม่อง <laughs> อากาศตอนนี้ มื้อเช้านี่เมิงอยู่จ้ะแต่ว่าขึ้นมานี่บ่แน่ใจน่าจะอยู่ประมาณ6 ถึง 7 องศา ยามคืนอากาศเย็นก็สิลดลงอีกจ้ะ ช่วงนี้ คันมื้อใดมีแดดติดต่อกัน ความอุ่นก็สิขึ้นมา สูงสุดประมาณ 8 ถึง 9 องศา บ่ทันได้สูงปานใดจ้ะ ก็ยังต้องใส่เสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาวกันอยู่จ้ะ แมงหยัง คือจะกินของหวานจ้ะ แต่บ่มีหยังเฮ็ดกินพอดี เห็นสาคูเหลือ ก็เลยเอามาเทต้มแบบง่ายๆ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่อันกะทิ แล้วก็ถั่วค่ะ นี่ถั่วดำเนาะ อันนี้ถั่วแดง มันออกสีแดงก็เอิ้นถั่วแดง มันออกสีดำก็เอิ้นถั่วดำ <laughs> มันเมื่อยยกจ้ะ ก็เลยวางลง <laughs> ปวดแอวยกของหนักโดนบ่ได้จ้ะ หนักเติบเลยจ้ะ แค่กระปุกนี่ก็หนักแล้ว เสียงคนขึ้นมา เพิ่นขึ้นมาชมวิว เป็นเด็กน้อย คันมีเสียงเด็กน้อยหลายก็สิหยุดคลิปไปก่อน เด็กน้อยขึ้นมาฮอดก่อน พ่อแม่ยังบ่มาฮอด <laughs> เขาแนมเบิ่งอ้อมด้วยความแปลกใจ ว่ามานั่งอันถ่ายคลิปอีหยังอยู่นี่ <laughs> คนอยู่นี่เขาสิแปลกใจก็จ้ะ จักเป็นหยัง อันเฮาถือกล้องถ่ายรูปถ่ายอันวิดีโอเนี่ย เขาสิคิดว่าเฮ็ดอีหยังวะ <laughs> พอแล้วเนาะ กินของหวานได้บ่หลายจ้ะ <coughs> อ้อมเป็นคนที่บ่ค่อยมักของหวาน สิโดนๆ คิดอยากเทื่อนึง คิดอยากแล้วก็ คันเฮาคิดอยาก เฮาก็กิน เฮาก็แซ่บอยู่จ้ะ แต่บ่ได้กินเป็นประจำ บ่ได้เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ว่ากินของคาวแล้วต้องกินของหวาน มีหยังติดปากบ่จ้ะ แนมบ่เห็น กะยามอยากกินจั่งเฮ็ดกินจั่งซี้นะเนาะ บ่ค่อยกินกระจุกกระจิกปานใดเนาะ เห็นว่าอ้อมทำคลิปกินเนาะ แต่ว่าอ้อมก็บ่ได้เป็นคนมักกินจ้ะ ก็จะเฮ็ดคลิปลงนะคะ บางมื้อก็กินที่เฮาเฮ็ดคลิปนั้นแล้วก็คือแล้วไปเลย มื้อหนึ่งก็บ่ได้กินหยังอีกจั่งซี้นะจ๊ะ หรือมันก็สิเป็นบางช่วง บางช่วงก็อยากกินมื้อละสองสามเทื่ออยู่เนาะ แต่ว่าบางมื้อก็กินเทื่อเดียวแล้วก็แล้วจ้ะ ก็สิเป็นคนบ่ค่อยกินกระจุกกระจิกปานใดจ้ะ ขนมนี่ก็บ่ค่อยสิกินกระจุกกระจิกนะคะ ก็ยามอยากอีหลีก็จั่งกินจั่งซี้นะคะ พวกผลไม้ก็คือกัน คันกินแล้วก็ สมมุติว่าเฮาอยากกินบักม่วง เฮากินแล้ว กินลงไปแล้วนี่ก็คือเซาอยาก เซาอยาก แล้วก็บ่คิดอยากอีก ก็บ่ค่อยกิน บ่ค่อยได้สนใจเนาะ คันอันใดที่เฮาคิดอยากกินแล้วเฮาเอามากิน กินคักๆ กินอิ่มๆ แล้วก็สิเซากินจั่งซี้นะจ๊ะ ก็บ่แม่นว่ากินได้ไปเรื่อยๆ สิบ่ได้เป็นคนแนวนั้นเนาะ ก็สิเป็นคนกิน กินยามอยากซะมากกว่าเนาะ โอเคจ้าเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สิขอตัวลาไปแล้วเนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทั่วประเทศทุกๆ ประเทศนะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกเม้นต์ ทุกไลค์ ทุกการแชร์นะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำร่ำรวยรวย ใครทำคลิปก็ให้เฮงเฮงปังปังนะคะ เฮงเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปต่อๆ ไป สำหรับอ้อมๆ คนอีสานวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ